หลังจากที่เที่ยวกันหลายวันเนาะพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องช่วงสายสาย สิบโมง <laughs> วันนี้ก็สู่โหมด เข้าสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งต่อไป หลังจากที่เที่ยวมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็มาตัดหญ้า แล้วก็เก็บผักตบหมกโคนไผ่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าที่ปลูกจากกิ่งชำเนาะ ปลูกแทนเบอร์สาม เพราะว่าเริ่มแล้งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ติดหนาวอยู่ ก็ยังขุดต้นพันธุ์ไม่ได้ ก็เลยมา ตัดหญ้า สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็ยังมีงานตัดหญ้าอยู่ในสวนไผ่ แล้วก็บำรุงไผ่เล็กที่เราปลูกใหม่เนาะ คือเราเอาเบอร์สามออก เพราะเบอร์สามเรามีเยอะ เราก็จะขยายเบอร์เก้าเยอะๆเนาะ เออ เราก็เลยเอาเบอร์สามออก ทีนี้เวลาปลูกไผ่ใหม่ๆอ่ะ ก็จะมีปัญหาสู้รบกับหญ้าเนาะ สู้รบกับหญ้ามากเลย แล้วทีนี้เราก็มาตัดหญ้า แล้วเราเราก็ปล่อยผักตบไว้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เราก็ปล่อยผักตบไว้ เราก็เอาไว้หมกโคนทำปุ๋ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ผักตบอยู่กลางร่องน้ำน่ะ แล้วก็นั่นก็คือไผ่ เบอร์เก้าที่เราปลูกเนาะ วันนี้ก็มาเอาปุ๋ยใส่ แล้วก็เอาผักตบ กบโคนอีกทีนึง ปุ๋ยอย่างดีเลย เนี่ยผักตบในท้องร่องเนี่ย เนี่ยเนาะ เนี่ย ผักตบอย่างดี ผักตบคือปุ๋ยอย่างดีเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ยแหละ หลังจากหยุดงานไปหลายวัน <laughs> พักผ่อนเที่ยววันนี้เข้าสวนไผ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย อันนี้คือไผ่บงหวานเบอร์เพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าเด้อ ปลูกจากกิ่งชำเด้อ ต้นเล็กๆเนี่ย เห็นไหม ก็จะเริ่มแตกหน่อละ ปลูกก็ได้สองเดือนสามเดือนแล้วเนาะ จะเห็นว่าจะเริ่มแตกหน่อใหม่ละ เราก็มาเก็บผักตบในท้องร่องอย่างเงี้ย เนี่ย หมกโคนไว้ทำปุ๋ยอย่างดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวพอผักตบที่เราเก็บเนี่ยเริ่มยุบสักอาทิตย์เนาะ เราก็จะมาเก็บในท้องร่องเรานี่อีก ใส่เรื่อยๆ เหมือนใส่ปุ๋ยไปในตัว ปุ๋ยชั้นดีเลยเด้อ เขาบอกเลยว่าปุ๋ยชั้นดีเลยล่ะ ผักตบมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ เรามีท้องร่องอย่างเงี้ย เรามาปล่อยไว้อะแป๊บเดียวแพร่ แล้วเราก็เอาใส่ต้นไผ่เรา ที่แปลงนี้เป็นที่ที่แปลงนาเด้อ ข้างหลังก็จะเห็นนะเป็นไผ่เบอร์เก้าเหมือนกันน่ะ แต่อันนั้นปลูกก่อน ปลูกก่อนน่ะ เห็นไหมเนี่ย กุมภานี้ก็จะขุดทำต้นพันธุ์ ส่งให้พี่น้องละ รอกุมภาก่อนเนาะ ช่วงนี้ติดหนาวเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นา ก็เลยยกล่อง แล้วก็จกล่องน้ำแบบเนี้ยเนี่ย เป็นพื้นที่นาเดี๋ยวจะให้ดูเด้อ เนี่ย เห็นไหม ยังเห็นว่า ข้างๆเนี่ยยังปลูกข้าวอยู่เนี่ย พื้นที่นา ใช่ นั่นแหละ เนี่ย เก็บผักตบหมกโคนไว้ วันนี้ มาเข้าสวนเนี่ย เราจะมีผักตบทุกร่องเลยเด้อ ทุกร่องเลย เนี่ย เนี่ย หมกโคนไว้ อืม อันนี้ก็ยังยังไม่ได้ตัดหญ้าก็จะเป็นสภาพนี้พี่น้องเนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้ตัดหญ้า ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพนี้ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อย จ้า